เพิ่งนำหนังสือมาเอกพยานหลักฐานเพิ่มเติมมาให้ปปชในวันนี้ซึ่งมันเป็นวันที่เขาจะมีมติกันเนี่ยมันช้าไปไหมในการที่นำเสนอก่อนหน้านี้ทำไมไม่ทำ
จริงๆเราไม่ได้ดำเนินการ ล่าช้านะครับ เพราะว่า พยานหลักฐานที่เรามายื่นเนี่ยเป็นพยานหลักฐานเก่า ซึ่ง เราได้มีการยื่นเอาไว้แล้วในสำนวนการสอบสวนมาตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าจากข่าวที่ลือออกไปเนี่ย พบว่าทางปปชเนี่ยได้มีการพิจารณาพยานหลักฐานในฝั่งของผู้ต้องหาเป็นหลักนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้กล่าวหาเองเนี่ยฝ่ายตำรวจเนี่ย โดนหยิบยกเอาพยานหลักฐานเพียงบางส่วนนะครับ นำมาพิจารณานะครับ บางส่วนเท่านั้นเอง เราก็เลยว่าเกิดความไม่สบายใจว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ย เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ ก็เลยต้องมีการนำหลักฐานเก่าเนี่ยครับ มายื่นในวันนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วรู้ได้ยังไงว่าทางปปชเขาไม่มีการสอบสวนในพยานหลักฐานเก่าที่พนักงานสอบสวนเคยยื่นให้แล้ว
คืออันนี้ก็เป็นข่าวลือนะครับ ที่เราก็ได้ทราบเหมือนกัน ตัวเอกสารที่เป็นทางการเนี่ย เราก็ยังไม่เห็น นะครับ ตอนนี้ก็มีเพียงแค่ข่าวลือ ผมก็หวังว่ามันคงไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ
อืม อ่าแสดงว่าการที่พนักงานสอบสวนสงสัยว่าเขาไม่ได้สอบหลักฐานที่พนักงานสอบสวนส่งให้เนี่ย คิดเอาเองว่าปปชไม่ได้สอบใช่ไหม
คือเราไม่ได้คิดเอาเองครับ ซึ่งจากการที่คณะพนักงานสอบสวนเนี่ยเราเฝ้าดูการทำงานของปปชเนี่ยนะครับ เราก็มีความวิตกกังวลนะครับ ว่า ทางปปชเนี่ย ท่านก็มีอำนาจนะครับ ในการที่จะวินิจฉัย แล้วก็ มีความเห็นให้คุณให้โทษกับ บุคคลใดก็ได้โดยอิสระ นะครับ แล้วก็เนื่องจากในคดีนี้คดีนี้นะครับ ทางกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยที่เป็นเจ้าที่ตำรวจ มีความพยายามที่จะดึงสำนวนนะครับ ทุกเรื่องให้เข้ามาอยู่ในอำนาจของปปช โดยมีการทำแม้กระทั่งให้ตำรวจพวกเดียวกันนะครับ มาแจ้งความดำเนินคดีกับพวกเดียวกันเอง ในความผิดต่อราชการ เพื่อที่จะให้คดีเป็นอำนาจของปปช แล้วก็ทำสำเร็จจริงๆครับ
ที่ทางพนักงานสอบสวนเอามามอบให้เนี่ยมันเป็นหลักฐานประเภทไหนมันเป็นเรื่องของเส้นทางการเงินหรือว่ามันเป็นเรื่องของพฤติกรรมหรือว่าเป็นเรื่องของทรัพย์สินอะไร
หลักฐานทุกอย่างนะครับ ที่เรามอบให้ปปชนะครับ มีเป็นมากกว่าหมื่นแผ่นนะครับ เป็นเส้นทางการเงินนะครับ มีพยานบุคคลนะครับ มีพยานนิติวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งได้รวบรวมไว้ให้ทั้งหมดแล้ว เพียงแต่ว่าถ้ามีการหยิบยกเอาพยานหลักฐานของอีกฝ่ายเราไปพิจารณาบ้างนะครับ ก็อาจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายได้ครับ
ตรงไหนตรงไหนที่ทางปปชคิดว่ายังไม่ได้เอาพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนไปสอบเพิ่มเติมที่ที่เป็นไฮไลท์เลยอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ผมผมตอบไม่ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราคงจะต้องรอดูมติของปปชอีกครั้ง นะครับ ซึ่งมติปปชอาจจะไม่ได้เป็นตามที่ข่าวลือก็ได้ครับ
แล้วการที่ทางอ้างว่ากลุ่มตำรวจนายดังกล่าวมีการชี้นำปปชในเรื่องของการสอบสวนต่างๆนานาเนี่ยอะไรเนี่ยเป็นเป็นเป็นมูลเหตุหรืออะไรเป็นข้อบ่งชี้ว่าเป็นอย่างนั้น
คือก็ตามที่เราได้มีการติดตามการทำงานของปปชมานะครับ คือมันมีประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อันนี้เป็นเป็นหมายข่าวของปปชเองนะครับ ที่ซึ่งมีการ พิจารณาใน มูลความผิดเว็บไซต์การพนันเช่นเดียวกัน ในส่วนของอดีตผบตรท่านหนึ่งนะครับ กับอดีตท่านรองผบตรท่านนี้นะครับ ซึ่งมีพฤติการในการ รับผลประโยชน์เกี่ยวกับเว็บไซต์การพนันเช่นเดียวกันเลยครับ จากบัญชีม้าก็บัญชีเดียวกัน จากกลุ่มผู้กระทำความผิดก็ก็กลุ่มเดียวกัน แต่สำหรับท่านอดีตรองผบตร อดีต รองผบตรเนี่ยครับ มีกระแสข่าวว่าจะไม่มีมูลความผิด
อืม
แต่อดีตผบตร นะครับ ก็โดนชี้มูลความผิดไปแล้ว
อืม
อันเนี้ยเราก็เลยสงสัยว่า มาตรฐานในการวินิจฉัยคดีเนี่ยครับ เรามีเกณฑ์อะไรในการตัดสิน เพราะว่าในพฤติการเดียวกันแต่มีการตัดสินที่ไม่เหมือนกันครับ
ท่านกำลังมองที่ผบตรและรองผบตรเนี่ยเป็นฐานข้อมูลชุดเดียวกันแต่การตัดสินน่ะทำไมของอดีตผบตรถึงได้ถูกดำเนินคดีเรื่องของให้ให้มีการไต่สวนแต่ส่วนรองผบเนี่ยมีการชะลอใช่ไหม
คือจากข่าวเนี่ยไม่ได้ชะลอนะครับ ก็คือจะมีการปัดตกไปเลย นะครับ เราก็เลยมีความเป็นห่วงว่าทำไมถึงไม่ทำให้เหมือนกัน ครับ
อืม
แต่พี่
แล้วตรง
แต่พี่ยืนยันในหลักฐานใช่ไหมครับว่าสามารถเอาผิดได้
คือพนักงานสอบสวนเรายืนยันในพยานหลักฐานมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วครับ ซึ่งในคดีนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหา ในส่วนของเจ้าที่ตำรวจ แล้วก็พลเรือนที่เป็นผู้กระทำความผิดไปแล้วนะครับ ตามพยานหลักฐานที่ฝ่ายตำรวจเป็นคนทำ ซึ่งเราก็ยังยืนยันนะครับว่า ในคดี ในชุดนี้นะครับ หากปปชเนี่ยมีมติปัดตกในความผิดในส่วนของเจ้าพนักงาน นะครับ แต่ความผิดในส่วนอื่นอย่างเช่นการฟอกเงิน การเป็นผู้จัดที่มีการเล่นการพนันนะครับ ความผิดส่วนนี้ยังเป็นความผิดในอำนาจของพนักงานสอบสวนตำรวจอยู่ เราพร้อมที่จะทำการสอบสวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา แล้วก็จะมีการส่งฟ้องไปถึงอัยการ หากมีการคืนสำนวนให้ตำรวจนะครับ
ในส่วนของถือเป็นว่าเป็น ชุดใหญ่ในเรื่องของมีมติเป็น final เลยใช่ไหม
ก
คดีขอ็งของ
เป็นการประชุมพิจารณาคณะใหญ่ครับ คณะใหญ่ผ่านคณะอนุมาแล้ว
อนุผลว่าไง
ผมยังไม่เห็นครับ มีแต่ข่าวลือครับ
ว่า
ว่ามีการไม่ชี้มูล กลุ่มเจ้าที่ตำรวจระดับสูงนะครับ แล้วก็มีการชี้มูลเพียงเจ้าที่ตำรวจบางท่าน ครับ
เสียงเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ที่ข่าวลือ
อ๋อผมไม่ทราบครับ
ฮะ
ครับไม่ทราบครับอันนี้เป็นเรื่องภายในของของทางปปช
ไม่ทราบ ซึ่งมันจะมีผลผูกพันไหมในเมื่ออนุมันออกมาบวกหรือลบเราไม่รู้แต่มันจะไปสอดคล้องกับชุดใหญ่ไหมถ้าตามความคิดของพนักงานสอบสวน
อันนี้เป็นอำนาจของทางปปชครับผมผมผมไม่ก้าวล่วงครับ
ฮะ
ครับ
คือมันมีสิทธิ์ที่จะเห็นต่างไหมล่ะถ้าในในในเมื่ออ่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
เป็นเป็นของปปชเราเราให้ความเห็นไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องการ พิจารณาครับเรื่องการพิจารณาแล้วก็มีผล ถ้าเกิดพูดอะไรไปมันมีผลมันมีผลทำ ทำให้ทางปปชเขาเสียหายได้
แต่ทำไมพอกระแสข่าวออกมา
อย่าลืมกดติดตามคลิป ข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ